วันนี้เราจะมาพับ ผ้าขนหนู ให้เป็นตัวหนอนกันนะคะ เราพับกึ่งกลางของผ้าขนหนูให้เป็นสี่เหลี่ยมและปรับขนาดลงมาเล็กๆ ทำตามในคลิปได้เลยนะคะ จากนั้น เราม้วนชาย ชายด้านล่างม้วนขึ้นไปให้เหมือนตัวหนอนนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนไปจนชายเปิดข้างล่างให้เหลือแค่ หนึ่งถึงสอง ชิ้นก็พอค่ะ ตัวหนอนเราจะได้ออกมาสวยๆนะคะ จากนั้นเรากลับ กลับด้านผ้านะคะ อ่า แค่นี้เราก็จะได้ตัวหนอนที่น่ารักน่ารัก ตัวหนอนทำมาจากผ้าขนหนู หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ เอาไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ